สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะคะ น้องเอิร์ธนะคะ แล้วก็พี่โจนะคะที่ช่อง
ครับผม
YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมารีวิวสินค้าอะไรคะพี่โจ
อันนี้จะพาพี่น้องมาดูเจ้า 120 รุ่น 8 ครับ คันนี้จะเดินทางไปยังจังหวัด
เลยนะคะ
เลยนะครับผม
คันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณพี่วานิชมากๆนะคะ
ครับผม
คันนี้เป็นคันแรกที่พี่วานิชอุดหนุน แล้วก็ให้บางนาแทรคเตอร์ได้ดูแลรถคันแรกของพี่วานิชต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
สำหรับราคาค่าตัวค่ะ
อยู่ที่ 185 อีกแล้วครับท่าน
นะคะราคาค่าตัวคันนี้อยู่ที่ 1,850,000 บาท แต่ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเข้าไฟแนนซ์นะคะ
ครับผม
ก็จะต้องมี VAT อีก 7% จากราคารถนะคะอันนี้อธิบายให้เข้าใจนิดนึงนะคะ
ครับผม ครับผม
โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไหมวันนี้อากาศเหมือนจะดีแต่ก็
วันนี้ลมดีครับแต่แดดแรงไปหน่อย
ลมดีแต่แดดแรงนะคะ
<laughs> นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาพี่น้องๆมาดูกันนะฮะ เดี๋ยวให้มือกล้องนะครับผม
ได้ค่ะ โอเค เธอไม่รอเสื้อคลุมอ่ะ โอ้ยทาแดดบักคัก มันบ่แม่นห้าไหว้ได้นี่เพราะสิได้มาอาบแดดหนู
เมื่อคืนนี้เบิ่งหนังเรื่องไททานิก
<laughs> โอ้มีโมเมนต์นั้นด้วยเหรอ
ธรรมดาแล้วเนาะคนเขาไปรุ่นนี่
คนมุ้งมิ้งเหรอ
ดูแล้ว
<laughs> โอเค เริ่มกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ ทางช่อง YouTube รถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ โจ้นะครับ ก็ทำหน้าที่พาพี่ๆน้องๆนะครับ มาเยี่ยมชมนะครับ แล้วก็มาตรวจเช็คระบบต่างๆ หลังจากที่เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับตัวนี้
ค่ะ ครับผม
อย่างที่ผมได้บอกพี่น้องไปตัวนี้เป็น PC 120 รุ่น 6 ไอ้ PC 110 รุ่น 8 นะครับ
รุ่น 8 <laughs> ค่ะ
จะเดินทางไปยังจังหวัดเลย นะฮะตัวนี้ก็จะมีแปลกตาขึ้นมาหน่อยเพราะว่าคุณลูกค้าต้องการให้เราใส่ในออปชั่นที่มาเพิ่มเติมขึ้นมานะครับผม
อะไร
ก็
ที่แปลกตาบ้างคะ
ที่แปลกตาก็คือคนรีวิวหล่อขึ้นนะครับผมก
ไป็ทำอะไรมาคะ
เช่นเคยครับผม
ไปทำอะไรมา
พอดีบินไปที่ ย่างกุ้งครับผม
อ๋อ
เขาคนอื่นเขาบินไปเกาหลีนะฮะแต่ผมบินไปย่างกุ้งครับผม
<laughs> โอเคค่ะ
นะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ได้มา2 โลครับ
โอเคค่ะ
นะครับที่แปลกตาขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นระบบลูกรอกบนนะครับ หรือว่าบางท่านก็เรียก carrier นะแต่เราเอาแบบสับบ้านๆนะครับ ลูกรอกบนนะครับ คุณลูกค้านะครับ ต้องการให้เอาลูกรอกล่างนะครับหรือว่า roller นะฮะขึ้นมาใส่ข้างบนนะครับ แล้วก็ตัดระบบของเดิมอ่อนนะครับ
อืม
ให้ใส่เป็นระบบใหม่เราก็ทำการจัดให้นะครับ แล้วก็ทำฐานด้วยเหล็กแข็งแรงนะครับ ผมยึดน็อตนะครับ ผมหรือซ่อมง่ายนะครับ เปลี่ยนถ่ายก็ง่ายนะครับ ผมเพื่อที่ลูกค้าใส่อย่างนี้ลูกค้าว่ามันจะช่วยประคองในเรื่องของโซ่นะครับไม่ให้โซ่มันหล่นง่ายนะครับ ผมแต่นี้ก็
ครับผม
ผลพิสูจน์มาแล้วนะครับ ก็โอเคครับโอเคผ่านนะครับ ผมใช้ดีนะครับ
ค่ะ
ผมแล้วก็ roller จะไม่ค่อยแตกง่ายนะฮะจะถ้าเป็นลูกรอกบนนะฮะก็จะแตกง่ายเพราะลูกมันเล็กอันนี้ลูกใหญ่
ครับผม
ใช้นานนะครับ แล้วก็ ถาดวางรองเท้าครับผมเช่นเคยนะครับอ๋อลืมบอกไปนะครับอันนี้คุณลูกค้าออกค่า
ใช่คุณลูกค้าจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ
อะไรนะครับผม ใช่ ครับแต
ทางเราก็
่ค่าแรงต่างๆนี่บริษัทบางนาฟรีให้ครับผมนะครับ
ใช่ค่ะเสียแค่ค่าลูกรอกบน
รู้กัน ครับผม
นอกนั้นทางบางนาทำให้ฟรีนะคะ
ใช่ นะครับก็จะมีถาดวางรองเท้านะครับตะแกรงนะครับผมแล้วก็ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋ง2ดวงอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับใบแท็ก50
ค่ะ
เซนนะครับใบแท็ก50 เซนนะครับอันนี้คือเป็นแผ่นติดรถมาเลยนะครับผมแล้วก็เราก็เสริมเฟรมให้ท่าน
ค่ะ ค่ะ เช่นเคย
เช่นเคยนะครับ
นะคะ
ส่วนตัวนี้นะครับลูกค้าทำเป็นสติกเกอร์120 เช่นเคยนะครับผมไม่ได้ติด
ค่ะ
PC 130 ไม่แต่ดังใดนะครับก็จะเป็นเราก็จะมีให้แบบ120
ค่ะ
กับ130นะผมท่านก็จะเอาสเปคไหนนะครับก็แจ้งเราในวันที่ทำการ
ตกลงซื้อขายกันใช่ค่ะ
ซื้อขายกันนะครับเราก็จะได้เตรียมอุปกรณ์สติกเกอร์มาให้ท่านนะครับส่วนตัวนี้นะครับระบบ นี่ ใหม่ๆเลยนะครับระบบภายในนะครับผมพวกระบบไส้กรองต่างๆเราก็ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสับเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นแบตเตอรี่เดิมนะครับแบตเตอรี่เดิม นะครับแบตเตอรี่เดิมนะครับนี่เป็นเก่านอกมาเลยนะครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็สีสันตัวรถนะครับเราก็ทำการ ทำให้ท่านใหม่หมดนะครับนี่ สติกเกอร์เขาแบบดีครับพร้อมติดโลโก้บางนานะตัวนี้มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผม มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่เรามาดูทางด้านปั๊มไฮดรอลิกนะฮะนี่ ก็เช่นเคยครับทำการตรวจเช็คให้ท่านใหม่นะครับนี่ ระบบไส้กรองก็ทำการเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ
คันนี้รู้สึกว่าจะเพิ่มตัวปรับ
แล้ว
control ด้วยใช่ไหม
ตัวนี้มันไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมคะอ๋อ
นะครับไม่มีตัวปรับ control นะครับแล้วก็ระบบ น้ำมันนะครับไฮดรอลิกเราก็ทำการ เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับน้ำมันใหม่ใส่แก้วนะครับน้ำมันเราก็ทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันตัวเดิน นะครับน้ำมันสวิงน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันโซล่านะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ พูดง่ายครับจัดให้ท่านใหม่เอี่ยมนะครับส่วนนะครับมุ้งกีตัวนี้นะครับเป็นมุ้งกีเดิมๆนะครับมาเดิมๆนะครับเป็นฟันร้อยข้างอยู่แล้วนะครับเราก็มาเสริมหลังให้คุณลูกค้านะฮะเนื่องจากว่าหลังของเขามีถลอกหน่อยนะครับเราก็ทำการ เสริมเหล็กให้ท่านใหม่นะครับก็แต่เป็นโครงมุ้งกีนี่ยังเดิมนะครับส่วนบูชสลักนะฮะเช่นเคยนะครับเราทำการเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะเวลาลองมันจะดังก้องแก้งเพราะไอ้ตัวนี้ครับนี่ ครับ อันนี้มันจะชอบดังนะครับผมไม่ใช่ว่า
มันไม่ได้หลวมนะคะ
นะฮะไม่ใช่ว่าระบบที่เราทำไปมันหลวมนะครับนี่มันจะดังกันตัวนี้ครับก้องแก้งก้องแก้งนะครับ
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวผมจะลองระบบให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันครับเดี๋ยวเรามาดูระบบภายในนะครับมาดูระบบภายในเก๋งกัน นะฮะว่า
ฮู้
ระบบต่างๆของเราโอเคไหมนะฮะอันนี้ก็เช่นเคยนะครับ
เนี่ย
ฟิล์มเราติดตั้งให้ท่านใหม่นะครับแล้วก็ล้างระบบแอร์ให้ท่านนะฮะระบบไฟฟ้าก็ตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบรอบเครื่องยนต์นะครับ pressure ระบบต่างๆนะครับเราก็ทำให้นะครับแล้วก็ระบบปุ่มต่างๆนะครับ ทุกอย่างนะฮะ reset ให้ท่านใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูระบบภายในกันนะครับ ขออนุญาตถอดเกิบนะครับ นะครับ เรามาดูที่หน้าจอกันก่อนนะครับขออนุญาตเปิดสวิตช์ครับ ติดเครื่องยนต์ครับ นะครับ เวลาท่านติดเครื่องยนต์นะครับ ท่านก็ต้องเอาตัว stop นะครับ ตัวบล็อก หรือว่าตัวล็อก control นะครับ ลงก่อนนะครับ ไม่ได้ว่าท่านจะขึ้นอย่างนี้ถ้าท่านเอาขึ้นแบบนี้จะสตาร์ทไม่ติดนะครับผม นะครับ เรามาดูทางด้านหน้าจอนะครับ ตัวนี้ไมล์ชั่วโมงอยู่ที่ 5,678 ชั่วโมงนะครับผม แล้วก็ระบบต่างๆนะครับกล้องมองหลัง นะครับใช้ได้นะครับผม นี่นะครับ แล้วก็ระบบ ต่างๆนะครับอันนี้ยังเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ แล้วก็ โหมดการทำงานนะครับ อันนี้อยู่โหมด P นะครับ ก็ถือว่าเป็นโหมดเร็วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ก็ ระบบ auto ครับ แล้วก็ low high นะครับ ตัวนี้คือระบบตัวเดินนะครับ low high แล้วก็ที่ปั่นน้ำฝนครับ นี่นะครับ แล้วก็ที่ฉีดกระจกครับ ฉีดน้ำนะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ อันนี้เป็นสวิตช์ไฟนะครับ ถ้าเราเปิดมานะครับ หน้าจอก็จะ drop ลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟนะครับ นะครับ ก็คือเป็นโหมดถนอมสายตาครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบล็อกสวิงนะครับผม ตัวนี้นะครับขึ้นล็อกสวิงนะครับ นะครับนะครับ อ้าวนะครับขึ้น นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ไฟเลนนะครับ ไฟเลนไฟวิบวับของเรานะครับผม ครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้พี่ๆน้องได้ดูกันนะครับอ้าว น้อง นะครับ ขออนุญาตปิดประตูครับผม เราจะมาลองระบบออโต้กันก่อนนะครับ ยกครับ ครับ มุงกี้ครับ สวิงครับ ตัวครับ ครับก็สมบูรณ์ครับ เอาเลยนะฮะ พื้นไม่เรียบครับ เดี๋ยวเดิน โอ้นิ่มครับคันนี้ พื้นมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ครับจะออกกระดกหน่อย โอ้นิ่มนวลครับ เบรกครับโอ้ใช้ได้ครับ โอ้นิ่มครับ โอ้สุดยอดครับ เร็วตามมือนะครับผม แบบนิ่ม
นะคะ กล้องก่อน แดดร้อนแรงมากนะคะ ทุกท่าน
ลองแต่รุ่นใหม่ๆนะฮะ
นะคะ
อีกสักพักก็น่าจะได้ลองรุ่นเก่าเดี๋ยวก็รุ่นเก่าเร็วสู้รุ่นใหม่ไม่ได้
โอเคสำหรับ PC 120 รุ่น 8 นะคะก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ
ครับผม ใช่
ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะคะราคานี้เลย
ครับผม
1,850,000 บาทนะคะ
ใช่ครับ ทำให้ใหม่หมดแบบนี้เลยกันเลยทีเดียวเชียว
ค่ะ บอกเบอร์โทรหน่อย บอกเบอร์โทรหน่อยเผื่อ
เบอร์โทรนะครับ
มีท่านผู้ชมสนใจนะคะ
ก็ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์โทร 085 840 0788 นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งครับ 082 919 3748 นะครับก็มี2เบอร์ครับกิ้งก้างสอบถามมาได้นะครับเราสองคนยินดีรับใช้ครับผม
ค่ะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะ นึกถึงบางนาแทรคเตอร์นะคะ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ